ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟสายนี้จะพาคุณไปสู่สวรรค์ดิภาพ ย้ำสวรรค์ดิภาพ เอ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 ติ๊ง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 
โอ้ปากดิปอโต้
เพลงไม่เหมือนจริงแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยผมลืมแนะนำเพื่อนเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ก็คนแรกนะครับ คนที่อยู่ฝั่งขวาของจอเนี่ยชื่อโฟเกนนะครับเขาเคยเล่นกับผมในคลิป Roblox Murder Mystery 2 แล้วก็มาดอนะครับ คนที่2นะครับฟงหรือนกคุ้มหลีที่เคยเล่นในคลิป Roblox Map Dusty Trip นะครับ คนที่3ออกัสเคยเล่นกับผมในคลิป Mini World และคนสุดท้ายนะครับกระโตหรือพะแนงหมา คนนี้ก็เคยเล่นกับผมในคลิป Mini World เหมือนกันนะครับ อ๋ออยู่ข้างบน
ยืนหน้ารถไฟครับ อยู่บนรถไฟคนหนึ่ง
ไม่เพื่อนหายไปไหนหมด
ที่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านต้องแวะหมู่บ้านต้องแวะหมู่บ้านต้องแวะ
ไม่เพื่อนมันหายไปไหนกันหมดวะ มันมีฮะอ๋อครบหมดแล้วกูจนช่วยกูด้วยนะพี่ยี่สื่อ เฮลไม่พี่สื่อ เมื่ออาวุธราคาขั้นต่ำเท่าไหร่วะอาวุธอะ
อาวุธราคาขั้นต่ำน่าจะ25มั้ง
โอ้โห5 บาท
ลูกซองไงลูกซองก็ 25 ราคา
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยคุ้มกันกูดิเออตายโดนกูโดนตีกูโดนตีกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ยิงกันทำไมวะ
เอ้าไม่มีของเลยเอาตาย
ปอโต้เอ้ยปอโต้เอ้ย
กูตาย
โต้มึงโดนซอมบี้ตาย
กูตายเฮ้ยมึงเหลือ กูตาย โอ้ Oh my god bro what is this what is going on แล้วใครไม่ปาก
ฟิว
โอ้ ช่วยกูด้วยกูขยับไม่ได้มันกูไม่เหมือนในเกมนั้นอ่ะโอ้
ปอโต้มึงอะไรค่าแล้วไง
เฮ้ยใครก็ได้มาชกกูดิต้องป่ากูสักในมุมอับด้วยมึง
มันตอนนี้มันจะไม่มีใครช่วยมึงกูจะตายแทนมึงนะ
สม ทำกูเอง
ตลกเหรอตาตลกเหรอ
ขอโทษกูขอโทษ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  ไม่เอา
กูดูหน่อยนะว่าโต้ดอมโดนกูบอดี้สแลมใส่
เฮ้ยใครกู เมื่อชกกูดิ โอ้ ปวดหัว เอามีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจม เฮ้ยมึงทุบกูดิ
โอ้ยโปโต้โต้โอ้ยโปโต้โอ้ยซอมบี้
เออ
อยากเกิดป่ะนี่เห็นกูถือว่ากูถืออะไรอย่าง
ไหนอ๋ออยากชุบกูด้วยชุบกูด้วย อ้าว
ไม่ยุบ
ชุบกู ชุบกู ชุบกู
เล่นในปากไอ้โต้ เฮียซอมบี้มาผีมาหนีเร็วผีมา
ชุบกูมึงชุบกูก่อนเนื้อ
ผีมาเดี๋ยวเรากำลังจะตายกันหมดปอโต้เราต้องหนีผี
มึงหนีไปไหน
ชุบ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 
แม่งชุบในมุมอับด้วยมึง
อุ้ย
โอ้ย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  เอาไป go let's go let's go ไหน
เอาดิ
เดี๋ยวกูจะไปไอ้นี่แบงค์อยู่ไหนวะธนาคารอยู่ไหน ช่วยกู Help me help me help me อ่ะกู เข้ามาแค่นี้ตาย เฮ้ยกูปีนบ้านได้ด้วยกูเข้าปีนขึ้นบ้านได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยกูช่วยกูด้วยกูจะตายห่าอีกรอบโง่ ด่า
โปโต้มึงเล่นอะไรเป็นมั้งมึงเล่นไม่เป็นมึงมันกาก
เฮ้ย
เข้าใจป่ะปอโต้มึงยอมรับเถอะปอโต้
กูไม่ยอมไม่ยอม
มึงยอมมึงโดนแน่
กูก็เลย
เฮ้ย เฮ้ย
สม
เยอะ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  เอาเพื่อนตายกันเลยเฮ้ย
เอาจริงนี่ตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย กูไม่เอานะ ยี่หายแล้วตายหมดไม่ได้
มันจะเช้าได้ยังมันจะเช้าได้ยังกูจะตายแทนแล้ว
ไม่รู้มันยังไม่เช้าเลยหัว ชี้หายแล้ว
โอ้ยปอโต้
<coughs> โอเคมีคนรอดอยู่
เอ้ย ตายฮะ
เฮ้ย ชุบกู ชุบกู อยู่จะชุบมีเอา อะไรวะ เฮ้ย
ไม่รู้อะ
มึงเราเปิดระเบิดใส่กู
เอาก็เหลือกันอยู่แค่นี้อะเดี๋ยวเดนะตายอยู่สองคนตรงนั้นนะนี่รวมสาม
โอ้โห เหลือมึงคนเหลือมึงกับไอ้นั่นสองคนเหรอ <coughs> โอ้โหตายหมดมึง เอ้ามึงโง่ <coughs>
แล้วก็ชุดนี้คน เราไม่ชุบปอโต้โมโต้นะครับเรา
อ้าว
เป็นหัว
อ้าว
ปอโต้มึงได้โผล่แล้วไม่เห็นหรอ
อ้าว อ้าวอ้าว
มึงไปอย่างนั้นไง ไป
อ้าว
นั่นแหละเรา เออเห็นกล้องมันมีกล้องแถวนี้อยู่ไหนวะ
เอ้ยมึงอยู่กูอ่ะ
ไม่มียายาหมด
โอ้โห
ไหนครับโต้
กู มึงทำอะไร
ไม่มียา
มีแต่กล้องถ่ายรูป
เออเอามาถ่ายศพมึงอะนี่
นั่นน่ะ มึงใช่
แล้ว
แค่
นี่บันทึก ตกไปได้ปะ ไอ้ขำนี้มึงโดนนะเว้ย หายเข้าได้ปะวะ
โอ้ยกูโดน กูโดนแกล้ง เฮ้ยกูได้เกิดแล้วเว้ย
ดีใจป่ะดีใจป่ะดีใจป่ะได้เล่นแล้วได้เล่นเกมแล้วดีใจป่ะ ขอบคุณกูเว้ยกูชุบมึงอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณก็ได้
แต่โอ้ปืน เดี๋ยว ใครโดนอะไรวะ ใครเป็นไรอ่ะ กับคุณที่เจอ ไม่มีระเบิดให้ซื้อเลยกูจะซื้อมันระเบิดใส่มึงหน่อยปอโต้เฮีย
อ้าว
ปอโต้ไปปลุกบอสกัน
แป๊บ
อันนี้ตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันซื้ออันนี้ตรงไหนวะเดี๋ยว
ตามมาเดี๋ยวจะตาม หมูนี่ด้วยว่ะมีหมูไฟฉายด้วยว่ะเจ๋งว่ะ มึงเอามาใส่ดิซื้อเนี่ยเอามาใส่
ก็ไม่ร้านขายอาวุธอยู่ไหน
งูมันอ่านภาษาอังกฤษเป็นไหมการซัมมิด้าฮัลโหล
กันซามิดอ๋อกูเพิ่งเห็นกูขอโคก
เฮ้ยใครมันระเบิดบ้านกูวะได้ยินเสียงระเบิดอยู่
เอออะไรเพื่อนมันเท่าไหร่วะ
มึงก็ลองไปวางขายมึงก็คิดราคาเองมึงมันโง่จังวะปอโต้ไอ้กูขอโทษ
กูแค่ไม่รู้เดี๋ยวไปโรงเรียนพอถึงโรงเรียนเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงโดน AK อัดหน้าแน่
มึงใหญ่ของปอโต้กูขอโทษ
ไอ้เหี้ยเบียวชิบหายเลยมึง
มาระหว่างรอเพื่อนเราก็เล่นกีตาร์ให้ฟังหนึ่งอ่ะ
ทำไมเพลงมันลุ้นระทึกวะ เอ้ยฟ้าผ่าพายุเข้าเฮ้ยพายุเข้าหาที่กำบัง เอ้าปืนนี้ไม่มีปืนนี้ฟรีว่ะดีว่ะ ปืนฟรี อ้าวไม่ฟรีว่ะ โอ้ยหลอกลวงปืนแม่งไม่ฟรีโอ้หลอกลวง <coughs> มีปืนกองทัพเรือด้วย ซีโบยแพง นี่อะไร มึงถ้ามันเป็นปืนนี้มันใจนี่ไหม ถ้ามันเป็นปืนนี่มันใจนี้ได้ไหมวะเดี๋ยว มันมีกระสุนไหม
มึงต้องซื้อกระสุนแยกดิ
ว่าแต่ไอ้ปืนพกปืนไรเฟิลมันใช้กระสุนอะไร
ถ้าเป็นปืนพกอะซองเทา ปืนลูกซองอะสีน้ำตาลแท้ปืนไรเฟิลสีทอง
เอาม้าตายห่าเดี๋ยวม้าตาย ขายได้ไหม
มันตายขายไม่ได้มึงอย่างโง่ขายเพื่อน
ได้เนี่ยได้ อุ้ยนี่มาห่า พายุเข้าพายุเข้า มันไม่ได้ที่อยู่ร้านมึง มาไหนแล้วเนี่ย มึงติดอะไรวะ มึงติดอะไรเออไปของกูเออ
ปะโต้มึงอย่าหมาปะโต้อย่ายึดหมา
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดยิงเด็กเยอะ
ปะโต้อย่ายึด ปะโต้อย่ายึดหมาปะโต้ขอร้องอย่ายึดหมา
หยุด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  stop stop หมาขายได้ไหมเอาดีๆ
ฉันตามมาพบเธอ
เฮ้ยมึงเอาดีๆม้าขายได้ไหมวะไม่ได้เหรอ
ฮะ
ม้าขายไม่ได้เหรอ
มาขายไม่ได้ มาขายไม่ได้
ไอ้ข้างบนนี่มันเป็นมิดไหมไอ้ตัวข้างบนเนี่ย
ทั้งหมดเป็นมิตร
อ๋อเป็นมิดใช่ไหมมึงเป็นมิด มึงเป็นมิดใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้กดยิงเกือบแล้วกู
มองเป็นเวทมนต์สะกดมาเธอนี่นะ
มึงบอกมา
ฉันรักเธอ
มึง กระสุนปืนอะไรกระสุนปืนสีเหลืองนี่มันใช้กับอะไรวะ
ที่เหลืองใช้กับปืนไรเฟิลไงน้อง
สีฟ้า
ใช้กับตุ้นอ่ะ
เอาดีๆ
สีฟ้ามีด้วยเหรอไม่รู้จัก
มี กระสุนปืนสีฟ้ามันมีสีเหลืองสีฟ้าสีน้ำตาล
สีฟ้ามาจากไหนวะ
เนี่ย
ไหนวะเดี๋ยวก่อนสีฟ้าไหนไปดูดิ ไหนสีฟ้าไหน
เนี่ย แหกตาดู
สีเทาโอ้ยมันตาเอาสี
สีฟ้าไอ้สัตว์เดี๋ยวสีฟ้าสีฟ้าโอ้
สีเทาสีเทาฟ้าพุ่งอ่ะ
สีฟ้า
ไอ้มึงบอกให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เลยครับว่านี่เห็นเป็นสีฟ้าหรือสีเทา มึงให้คุณผู้ชมคอมเมนต์เลยเอาดี
มันออกฟ้าเทาอ่ะมึงเดี๋ยว
บอกว่าสีเทาฟ้าบอกสีฟ้ากูงงเชี่ยตัวไหนก็สุดเนี่ย <coughs> มีสีฟ้าใช่ปะ
มันบอกฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยตาบอดจัด
ไอ้คุณผู้ชมครับคอมเมนต์นะครับว่านี่สีเทาหรือสีฟ้าครับแล้วเราจะมาโหวตกัน
หมดด้วย
ถ้าใครแพ้เป็นเกย์
สีฟ้าก็ได้ไอ้สีเทาก็ได้สีดำสีดำ
มึงเป็นเกย์มึงยอมรับว่ามึงเป็นเกย์ไอ้เหี้ย
สีดำก็ได้สีดำสีดำ อุ้ย
ไอ้ชิ้นไหนยิ่งกว่าเกย์อ่ะเออ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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  มนุษย์หมาป่าว้าว
เออ
หมาป่าออกล่า
ออโต้ทำไมมึงมันขี้เงียนอย่างวะ
ไม่ใช่เด็กดูเยอะสัตว์อย่าพูดเยอะ
เออเด็กเยอะนี่ว่ะลืมโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ หมาป่าวิ่งจะมากระทุบกูแล้วเนี่ยรีบไปแล้ว ไม่โดนหมาป่าทุบตาย
เดี๋ยวไปซื้อของบิง ซื้อของบิง กูจะซื้อของบิง
ไม่อะไรไอ้พวกฟรีปอโต้ไม่เอาพวกเหรอ
อะไรวะ
นี่อยู่ตรงกูเนี่ย ร้านขายของขายของเนี่ย
ฮะ
พวกฟรีพวกฟรี
หา
เนี่ยมึงตาบอดพวกนี้เอ้ยเนี่ยกูถือเนี่ย
อี มาเมื่อไหร่ ดูมัน
โต้เองเป็นไรปอโต้เองเป็นไรอะ
เอ้
ปอโต้มึงเต็มป่ะเนี่ย เออมันติดอะไรวะใครไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยจีไห
เฮ้ย
ไม่มีอะไรติดนะ
เฮ้ย
ฮะ ติดอะไรอ่ะ
ไอ้กล่องกระสุนเครื่องบินหมดเลย เออมันติดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเฮ
อะไรมันติดอ่ะ
้ยฝัน สั่น ดูข้างล่างดิ ไม่มีวะ
เอออะไรมันติดเหรอ รถไฟบั๊กอ่ะเพื่อนรถไฟมันบั๊กอ่ะ
อ้าว กูตายของเยอะเกินว่าอ๋อข้างบนข้างบนข้างบนมึงเห็นไหมข้างบน
อ๋อมันติดข้างบนมันติดเชี่ยเหรอ
ข้างบนมันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เป็นเครื่องวาร์ปอะไรทำอีเวนต์สักอย่างเนี่ยมั้ง
ใครเอาไปติดวะ
เฮ้ยมึงทำไมมึงเบืองกระสุน
มึงอ่ะไม่เอา
ปอโตโต
เฮ้ย หมาป่าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวผมยิงเนี่ย ใคร
ต่อไปต่อไปต่อเพื่อนไปต่อเลยไปต่อเลย ไอ้เชี่ยรอเพื่อนตรงนั้นก่อน
มันล้อตัวอะไรมาวะ
มืดแล้วไปเถอะ go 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 ไม่ go go เงียบเลยถ้ามึงไม่พูดเหี้ยเลยอะ
เออ
จะตาย
ไม่เป็นไรกูตัดเองเฮ้ยโอ้โห มากันเป็นขบวนการตายห่า
โต ไอ้เอ้ย
มึงมาเป็นขบวนการอ่ะมึงดูดิ เออ น่า
ไอ้ธนาคาร อยู่ไหนวะ
อี
นี่ธนาคารนี้
ปืนใครขโมยวะ
56161
เบงร้านเทรดอยู่ไหนไม่มีร้านเทรดด้วย อ๋อนู่นฝั่งหนูไหม
56161
ตรงนู้นร้านเทรดไหมใช่ไหม
จะ
นบ นบ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปืนใหญ่แล้วอะปืนใหญ่อันบักเอฟดาเมจแค่นี้โอเคขอพูด กูเครียด
ยอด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 มีคนเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ยออกแบบไหม
มีคนเจ็บมีคน โอโตโอโตมึงไม่น่าเลย
ตัวดำเยี่ยมจริง
กึ้งเลย
เป็นนี่ได้กู เป็นนี่ได้อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูกดออก
เจอเลยเนี่ย
อ้าวกูก็
ตัวดำเลยตัวดำเลยตัวดำเลย เอ้ยเอาหายเอา
อ้าว อ้าวแล้วกูรูด
มึงทำอะไรอ่ะมึงกลับเข้ามาใหม่เลย
อ้าว กูรูดเดียว โอ้ย
ไปพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่เอสพิมพ์เล็ก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
หลุด
พอก่อนไหมล่ะ5 โมงแล้วเนี่ย5 โมงแล้วพอไหมพอยัง เล่นมาจะชั่วโมงเล่นมาจะชั่วโมงแล้ว
พอยัง ไม่ได้ปิดคลิปเชี่ยเลย
เล่นมาจะชั่วโมงแล้ว